เอเนื้อเยื่อนุ่มนี้คืออะไร เกิดอะไรขึ้นกับเนื้อเยื่อนุ่มของเรา เมื่ออากาศเย็นทำให้ทุกอย่างมันก็ถดถอยลง สมรรถภาพในการทำงานก็น้อยลง สามนาทีกับกายภาพบำบัดแม่ปิง โดยอาจารย์ประภาสโพธิ์ทองสุนันท์นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเนื้อเยื่อนุ่มกับอากาศหนาวที่เปลี่ยนแปลงในช่วงหน้าหนาวนี้ไม่ว่าทั่วทุกภาคของประเทศไทยก็ได้รับลมหนาว เกิดอะไรขึ้นกับเนื้อเยื่อนุ่มของเรา เอเนื้อเยื่อนุ่มนี้คืออะไร ภาษาอังกฤษเรียกว่า soft tissue ตามภาษาทางการแพทย์นะครับ ก็คืออวัยวะตั้งแต่ผิวหนัง เยื่อหุ้มกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อ เยื่อหุ้มข้อ เอ็นข้อต่อ แล้วก็เอ็นกล้ามเนื้อ สิ่งเหล่านี้จัดเป็นเนื้อเยื่อนุ่ม ซึ่งประกอบด้วยของเหลวเป็นส่วนใหญ่มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นโปรตีนนะครับ เนื้อเยื่อนุ่มนี้มีคุณสมบัติทางกลศาสตร์ก็คือยืดได้หดได้ การที่เนื้อเยื่อนุ่มนี้ยืดได้หดได้นี้ ก็ทำให้เกิดแรงเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแรงจากกล้ามเนื้อ แรงตึงตัวของผิวหนัง หรือแรงตึงเครียดในข้อต่อและเอ็นกล้ามเนื้อ เนื้อเยื่อนุ่มนี้ช่วยทำให้ช่วงในการเคลื่อนไหวของข้อต่อนี้ได้ดีขึ้น รวมทั้งการไหลเวียนของระบบเลือดและระบบน้ำเหลืองดีขึ้น เมื่ออากาศเย็นนะครับ ทำให้ทุกอย่างมันก็ ถดถอยลง สมรรถภาพในการทำงานก็น้อยลง ดังนั้นเราก็ควรจะมีวิธีการป้องกัน นะครับ การเกิดปัญหาเหล่านี้ ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรคือปวดในข้อ เคลื่อนไหวลำบาก แล้วก็เป็นตะคริวในอากาศหนาว ในคลิปต่อไปเราจะมาคุยกันถึงวิธีการที่จะแก้ไขปัญหานี้นะครับ โปรดติดตามครับ สวัสดีครับ